สวัสดีค่ะ Sun Moonlight Love Reading นี่คือพระพิฆเนศเปิดดวงความรักสำหรับราศีพิจิกนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคม 2022 รับชมได้ทุกศาสนานะคะ เพียงแต่หนนี้ผู้อ่านนะคะ อัญเชิญองค์พระพิฆเนศมาเป็นประธานในการเปิดดวง คำว่าเปิดดวงคือนะคะ จะต้องเปิดสู่สิ่งใหม่ๆ ให้คุณได้พบทางนะคะ ประสบความสุขความสำเร็จ หรือมีอะไรมีสิ่งดีๆอะไรที่กำลังจะเคลื่อนตัวเข้ามาที่คุณรู้เตรียมรับมือนะคะ เตรียมพร้อมที่จะทำให้มันประสบความสำเร็จ มีอะไรที่ต้องปรับปรุงแก้ไขนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันคือการเปิดดวงชะตาให้เป็นไปในทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้น พลิกฟื้นจากเดิมนะคะเอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆอื่นๆอีกมากมาย ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe ไลค์ แชร์ และกระดิ่ง ขอองค์พระพิฆเนศนะคะ เปิดดวงความรักให้กับราศีพิจิกประจำเดือนพฤษภาคม 2022 มาแล้วค่ะ Energy ของคู่รักขึ้นโดดเด่นเลย หรือว่าได้พบมิตรสหายนะ หรือว่าได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูนะคะไหนดูสิคะคงจะต้องมีเกณฑ์การเตรียมวางแผนแล้วล่ะนะ คุณมีเกณฑ์การโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น และเรียกว่าเดือนพฤษภาคมเนี้ย อะไรที่คุณเคยเรียกได้ว่าทุ่มเทหนักสุดๆ ทั้งในเรื่องความรักนะ การงาน การเงิน และการเรียน เดือนพฤษภาคมเนี่ยนะคะ เห็นหนทางสำเร็จ แล้วก็จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ สนับสนุนส่งเสริมให้คุณสำเร็จ คุณอาจจะได้รับข่าวดีนะคะ ที่จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จด้วย ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ถ้าเกิดคุณไปพบเจอชาวต่างชาติ ข่าวดีคือคุณอาจจะได้เจอคนที่ช่วยชี้นำทางว่าจะทำยังไงให้ความรักนะคะสำเร็จ ดังนี้เป็นต้นหรือถ้าเรื่องเรียนคุณทุ่มเทหนักมากเลยเรื่องเรียนนะคะ อาจจะมีความกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายเยอะแยะมากมาย ก็บอกเลยว่าคุณจะได้คนเข้ามานะคะ ให้ความช่วยเหลือคุณอาจจะเป็นเรื่องทุนการศึกษาก็ได้ หรือว่าชี้นำทางให้คุณได้พบเจอนะคะ กลุ่มคนหรือว่าองค์กรทำให้คุณได้ก้าวเดินต่อไปตามความฝันของคุณ ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าบอกว่าคุณจะได้เจอให้ค้นหาด้วย เพราะการค้นหานะคะ มันจะเกิดสิ่งมหัศจรรย์หรือปาฏิหาริย์ขึ้นนะ การค้นหาเนี่ยมันเหมือนพาตัวเองเข้าไปในระนาบเดียวกันนะ ฟีดที่คุณหาฟีดที่คล้ายๆกันเนี่ยมันจะเด้งขึ้นมาให้คุณได้รับข่าวดีข่าวสาร ทำให้คุณสามารถที่จะพบเจอหนทางสำเร็จได้นะ ถ้าคุณโสดมานานนะ มีความเป็นไปได้ว่าการเดินทางการย้ายถิ่นฐานหรือแม้แต่ทางโซเชียลมีเดียด้วยนะคะ คุณจะได้พบคู่ของคุณแบบเรียกได้ว่า เร็วเกินคาดเหมือนกันนะ เพราะ energy ของ soulmate มาแล้วนะคะ แต่ที่แน่ๆคุณได้รับการช่วยเหลือทางด้านการเงินการงานด้วยสำหรับบางท่าน เรียกได้ว่า คุณจะได้เจอคนที่เขา เห็นว่าคุณเป็นที่รักสำหรับเขาอ่ะหรือว่าคนที่รักคุณมากๆเนี่ยจะให้ความช่วยเหลือหรือว่า support คุณนะในเรื่องงานเรื่องเงินด้วยนะดังนั้นในช่วงเดือนพฤษภาคมเนี่ยจะเป็นเดือนที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่โดดเดี่ยวแล้วนะไม่ได้ต่อสู้คนเดียวอีกแล้วบางสิ่งบางอย่างเนี่ยจะส่งนะคะสิ่งต่างๆมาช่วยคุณ ขอองค์พระพิฆเนศเปิดดวงความรักค่ะให้กับชาวราศีพิจิกนะ ไหนดูซิเป็นยังไงบ้างโอเคโอ้คุณได้เหมือนกันเลย Energy เหมือนกันเลยนะเพิ่มพูนทรัพย์สินและปัญญาดูสิคะ Energy Soulmate คู่รักด้วยแล้วก็คู่อุปถัมภ์ค้ำชูคู่บุญบารมีอะไรแบบนี้ Energy ตรงกันเลยนะคะ คุณอาจจะได้ลาภทั้งสองอย่างนะคุณอาจจะได้ลาภทั้งทรัพย์ ทั้งโชคลาภแล้วก็ได้ลาภทางความรักด้วยโชคลาภทางความรักด้วย คนที่มีโปรไฟล์เหนือกว่านะ จะนำพานะคะความสำเร็จให้คุณหรือว่าจะให้การช่วยเหลือดูสิคะ energy การเรียนโดดเด่นมาก ราศีพิจิกมีเกณฑ์การเกี่ยวเนื่องเกี่ยวกับการเรียนแน่ๆถ้าคุณมีคู่เป็นชาวต่างชาติคุณอาจจะมีเกณฑ์การจะต้องถูกส่งไปเรียนนะอาจจะเรียนทางด้านภาษาหรือว่าเรียนเพื่อเตรียมตัวจะทำงานที่ต่างประเทศก็ได้นะตัวคุณมีเกณฑ์การได้ย้ายถิ่นฐานไปอยู่ต่างประเทศนะสำหรับบางท่าน energy ต่างประเทศขึ้นสูงมากเลยคุณจะได้รับนะคะความช่วยเหลือจากหน่วยงานต่างๆเป็นอย่างดีเกี่ยวเนื่องกับองค์กรนะคะหน่วยงานต่างๆหรือแม้แต่กลุ่มเอเจนต์มืออาชีพนะที่จะเข้ามาให้ความช่วยเหลือคุณให้คุณสำเร็จนะทั้งในเรื่องเรียนนะคะหรือว่าในเรื่องความรักด้วยอาจจะมีเกณฑ์การเตรียมความพร้อมการเปลี่ยนแปลงหลายเรื่องเลยและมันเกี่ยวเนื่องที่คุณจะต้องดีลกับองค์กรต่างๆนะคะอาจจะเสียเวลาทั้งเดือนเลยแหละพฤษภาคมนี้วิ่งเต้นนะคะเรื่องเอกสารหรือว่าติดต่อหน่วยงานต่างๆด้วย คุณมีเกณฑ์การได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งจะได้ข่าวดีเดือนพฤษภาคมนะคะแต่ถ้าได้เริ่มต้นเลื่อนขั้นจริงๆเนี่ยน่าจะเป็นช่วงสิ้นปีที่จะได้เปลี่ยนงานได้เป็นถึงระดับหัวหน้างานด้วยสำหรับบางท่านผลงานคุณจะโดดเด่นมากๆเลยทีเดียวนะคะในเรื่องงานเรื่องค้าขายแล้วก็ เนี่ย energy ราศีพิจิกเกี่ยวเนื่องกับงานที่ออกไอเดียคุณเนี่ยจะเป็นที่เรียกได้ว่าต้องตาต้องใจนะของกลุ่มมืออาชีพคุณอาจจะได้รับการชักชวนให้ได้ไปทำงานกับคนกลุ่มมืออาชีพนะหรือว่าได้เรียนในมหาลัยที่มืออาชีพด้วยนะคะเน้นอาชีพซะเป็นส่วนใหญ่ ในเรื่องความรักคุณจะเจอคนที่เขาเป็นผู้ใหญ่กว่า นะหรือคนมีคู่ก็ไม่ห่วงนะเพราะคู่ของคุณเนี่ย จะคอยดูแลให้ความช่วยเหลือมากๆเพราะคุณเป็นที่รักของเขานะคะ คนโสดคุณจะได้เจอคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่าแล้วก็มีความรู้กว้างขวางนะเข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกว่าอยู่กับเขาแล้วมันได้เปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะเป็นไปในทิศทางที่มีแต่สิ่งใหม่ๆดีๆเข้ามานั่นเองนะคะ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาขยายความกันต่อเลยนะ ขอองค์พระพิฆเนศนะคะเปิดดวงความรักให้กับราศีพิจิกค่ะ เปิดดวงความรักราศีพิจิก ประจำเดือนพฤษภาคม 2022 เอาละ ขออีกหนึ่งใบค่ะ ขยาย Chariot นะคะ ดูสิคะ Energy Two of Cups Soulmate ขึ้นเลย การเดินทางจะนำพารักแท้ Nine of Wands อยากจะบอกคุณว่า โอเค ชีวิตคุณพลิกฟื้นแล้วนะ มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย แต่มันเกิดจากความพยายามของคุณนั่นแหละนะ <coughs> ขออภัยค่ะ Energy ด้านหลังนะคะ Eight of Pentacles Nine of Swords และ Eight of Swords ว้าว คุณมีเกณฑ์เกี่ยวเนื่องกับชาวราศีกันนะคะ หรือชาวราศีกันอาจจะให้โชคลาภคุณ เอาล่ะผู้อ่านเริ่มจากผู้ที่เป็นประเด็นก่อนเนาะผู้ที่เป็นประเด็นในเวลานี้ใครคนนั้นเขาคอยส่องคอยดูคุณอยู่ คิดถึงคุณมากๆ สตอรี่ไม่จบแน่ๆ เพราะมีเกณฑ์ว่าเขาจะติดต่อสื่อสารกลับมานะคะ หรืออาจจะส่งข้อความมาแล้วด้วยนะ ถามว่าทุกอย่างจะเป็นยังไง มันจะเป็นไปในทิศทางที่ดีค่ะนะ energy ของการ compromise ปรับความเข้าใจมีค่อนข้างสูง เอาจริงๆแล้วในความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณมีความรู้สึกว่ามันก็จบลงแล้วนะ มันไม่น่าที่จะไปต่อได้แล้ว หรือตัวคุณเองเนี่ยตัดสินใจ move on แล้ว คุณตัดสินใจเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆเพื่อตัวคุณเองนะ และมีความเป็นไปได้ว่าคุณจะได้เจอ new energy เป็น soulmate ของคุณด้วย แต่คนที่จะกลับเข้ามาเนี่ยนะคะ เขาก็ยังไม่อยากที่จะ give up หมายความว่ายังไม่อยากที่จะรามือนะ ยังมีความหวังว่าคุณจะ ให้โอกาสเขานะ Judgment ทางฝั่งเขาบวก Page of Wands เนี่ยแน่นอนเขาจะต้องพยายามกลับเข้ามา คนคนนี้คุณอาจจะบล็อกเขาไปแล้วก็ได้นะหรือเขาจะอาจจะบล็อกคุณด้วยอารมณ์ฉุนเฉียวนะมีเกณฑ์ว่าปลดบล็อกแล้วก็กลับมา communicate อีกครั้งยิ่งมันถาม ต้องถามว่าเขามาในช่วงเวลาที่สายเกินไปหรือเปล่า กลับมาขอโอกาสอาจจะทำให้คุณปวดหัวที่จะต้องตัดสินใจเลือกและมีความเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะตัดสินใจเลือก New Energy คุณอาจจะตัดสินใจเริ่มต้นใหม่มากกว่าคู่ที่เป็นประเด็นแม้ว่าคนคนนี้จะกลับเข้ามานะคะเพราะในความรู้สึกคุณคุณรู้สึกว่ามันจบจบราศีพิจิกเนี่ยคำว่าจบของคุณก็คือจบนะจบก็คือพอแต่ทีนี้เนี่ยคนคนนี้ที่เป็นประเด็นด้วยอาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะเขารู้แล้วว่าเขามีข้อบกพร่องตรงไหนเขารู้แล้วว่าเขาเริ่มจะเสียคนที่สมบูรณ์แบบที่สุดไปดังนั้นก็อยากที่จะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ผู้อ่านมองดูว่ามันอาจจะยากหรือเปล่าเพราะ energy เหมือนคุณจะบล็อกแล้วก็เริ่มต้นใหม่เห็นไหมคะ เพราะว่าเหมือนจะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาแบบไม่คาดฝันด้วยในช่วงเวลาที่เป็นสุญญากาศในช่วงเวลาที่คุณทั้งคู่พักไม่ใช่พักนะเหมือนยุติความสัมพันธ์ไปแล้วด้วยเลยนะคะคุณก็มีความรู้สึกว่าคุณก็ควรจะได้เริ่มต้นใหม่สักทีคุณมีเกณฑ์การเดินทางการเดินทางนำพาความรักแท้มาให้ค่ะคุณอาจมีเกณฑ์ไปต่างประเทศไปท่องเที่ยวไปเรียนนะคะ หรือว่าเพื่อนพาไปหรืออะไรประมาณนี้ก็มีโอกาสได้พบรักแท้คนนี้นะคะคงจะไม่ใช่โซเชียลนะคงจะเจอกันข้างนอกแน่ๆนะเป็น new energy คุณก็คงจะต้องตัดสินใจเลือกแหละระหว่างคนที่นะคะถือเหรียญอยากจะขอโอกาสกับอีกคนนึงเป็นรักครั้งใหม่ที่ดีแล้วชัดเจนแล้วก็มี energy เป็น soulmate ด้วยอ่ะคุณอยู่ด้วยแล้วมีความสุขเข้ามาอยู่ด้วยกันเนี่ยนำพาความสุขความเจริญแล้วก็เป็นความรักที่ลงตัวแล้วก็พร้อมที่จะต่อสู้ในความสัมพันธ์นะคงไม่ต้องถามเพราะว่าราศีพิจิกตัดสินใจเด็ดเดี่ยวอยู่แล้วคุณจะเลือกความสุขให้ตัวคุณเองนะคะ เอาล่ะมาถึงคนคนโสดบ้างคนคนโสดคุณเป็นที่สนใจ มากๆเลยเป็นที่สนใจต่อผู้คนรอบข้างมีคนแอบชอบคุณโดยที่คุณไม่รู้คนที่คุณรู้จักนี่แหละคนในวงงานหรือเพื่อนเรียนเพื่อนร่วมงานนะคะหรือแม้แต่คนที่คอยซุ่มเป็นเพื่อนคุณอยู่ในโซเชียลใน Facebook อาจจะเปิดเผยตัวตนนะคะให้คุณได้รู้คุณมีเกณฑ์ได้เจอ soulmate ของคุณผ่านทางการเดินทางแน่ๆทางโซเชียลด้วยนะอาจจะมีใครทักทายมา say hi say hello นะคะก็ตัดสินใจเลือกให้ดีคุณมีเกณฑ์ดิวกับ2 vibration ธาตุดินพฤษภกันมังกรและธาตุลมมิถุนตุลกุม energy ของการตัดสินใจเลือกคนที่ใช่กำลังจะเกิดขึ้นนับจากนี้1เดือนขึ้นไปบวกลบมีเกณฑ์ว่าจะได้เจอแต่ถ้าพบทางโซเชียลมีเดีย ขอร้องเลยว่าให้เช็คให้ดีด้วยว่าไม่ใช่สแกมเมอร์ สแกมเมอร์คือ 1 ส่งวิดีโอปลอมหรือ call วิดีโอปลอมๆนะ อยากรู้ตัวตนจริงๆต้อง call วิดีโอแล้วคุยกันให้มันนานหน่อย เกินกว่าสัก 5 นาทีเป็นไปได้ ถ้าเป็นไปได้ หรือว่าให้เขาลุกยืนหมุนตัวหรือขอดูสีตานะคะ พูดเนี่ยปากพะงาบพะงาบต้องให้ตรงกับที่เราถามเขา เดี๋ยวนี้สแกมเมอร์มาทาง Instagram กับ Facebook เยอะนะคะ ผู้อ่านขอเตือนไว้เลยรวมถึง TikTok ด้วยให้ระมัดระวัง มาในหลายรูปแบบมาทั้งเป็นคนอ่านการ์ดมาทั้งเป็นคนหาคู่ ขอให้ใช้สตินะคะคนเรามีสติปัญญาเกิดรอดปลอดภัยแล้วก็ได้พบคู่รักแน่ๆ ทางโซเชียลมีเดียเนี่ยสำเร็จกันเยอะ แต่ก็บอกเลยว่าก็โดนหลอกก็เยอะ ดังนั้นเราก็อย่าตกเป็นเหยื่อเท่านั้นเองนะ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็ระมัดระวังนะผู้อ่านเป็นห่วงยุคนี้เป็นยุคเข็ญจริงๆ ตามพระคัมภีร์นะคะ แล้วก็ตามศาสนาพุทธก็ให้อยู่บนความไม่ประมาทอยู่แล้วด้วยนะคะ คนโสดมีเกณฑ์ได้เจอคนรู้ใจ มีเกณฑ์การเดินทาง มีเกณฑ์ได้พบเจอ soulmate นับจากนี้นะคะ 1 เดือนขึ้นไปบวกลบนะ หรืออาจจะได้เจอกันแล้วนะ แต่รอคอยการเจอการเดินทาง เหมือนการเดินทางฝั่งคุณค่อนข้างเยอะ ทีนี้ถ้าคุณเจอดีลกับคนที่อยู่แดนไกล ซึ่งดูเหมือนชาวราศีพิจิก จะได้พบเจอชาวต่างชาตินะคะ ไม่ว่าแถบไหนก็ตามเนี่ย ถ้ามีเกณฑ์ว่าเขาขอให้คุณเดินทางไปเจอเขาก่อน ก็ให้มั่นใจว่าคุณจะดูแลตัวเองได้ แต่ถ้ามันไม่เป็นอย่างนั้นให้เขาเดินทางมาก่อนดีกว่านะ เพราะ energy การเดินทางมาเจอมันมีด้วยสำหรับบางท่านที่ได้เพิ่งพบปะเจอกัน หรือไปเจอกันที่ต่างแดนเลยแบบนี้ด้วยนะคะ แต่ว่าคุณต้องตัดสินใจขออภัยค่ะ ตัดสินใจเลือก2 vibration คู่แท้ของคุณอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำได้ค่ะ กรกฎพิจิกมีนนะคะ แต่เรียกได้ว่าคนโสดเนี่ยอาจจะโชคดีคือได้รับข่าวดีทั้งเรื่องงานด้วยเรื่องเรียนแล้วก็เรื่องคู่ด้วย แต่เรื่องคู่เนี่ยจะมาเป็นลำดับสุดท้าย จะพ่วงกับเรื่องงานกับเรื่องเรียนนะคะ เพราะชาวราศีพิจิกเนี่ยจะค่อนข้าง introvert นะ คุณน่าที่จะไม่ค่อยชอบเว็บเดทเท่าไหร่ละถ้าที่ผู้อ่านมองดู อ่ะไปกันต่อเลยสถานะไม่ชัดเจน เพราะเพิ่งเริ่มคุยนะคะ คุยกันมาได้สักพัก คุยสักพักบล็อก คุยสักพักบล็อก ปลดบล็อกคุยใหม่ไม่ได้เรื่องบล็อก เป็นอยู่อย่างนี้สักพักแล้วนะ คุณก็เลยตัดสินใจ move on แต่ท้ายที่สุดคุณก็ต้องเลือกอยู่ดีแหละ เพราะคนที่คุณบล็อกเขาเนี่ยเขาจะกลับมาด้วยคำพูดหวานๆเลยแหละนะ ขอคุยอีกครั้งนะ แล้วก็ตกลงว่าจะเป็นแฟนและมั่นใจ ก่อนหน้านี้ไปอยู่ไหนมาไปสร้างความมั่นใจตรงไหนมาถึงเพิ่งกลับเข้ามาประมาณนี้ กลับมาก็จะช้าเกินไปนะเพราะผู้อ่านบอกแล้วว่าคุณจะดีกว่าคนที่ชัดเจนกับคุณเท่านั้นแหละ นะคนที่มาหายหายหรือพัฒนาช้าคุณไม่เลือกนะคะ ดังนั้นสถานะไม่ชัดเจนคุณจะเลือกคนที่ชัดเจนกับคุณและคนที่เคยบล็อกมาหายหายเนี่ยก็จะกลับเข้ามาชัดเจนแต่ดูทรงแล้วคุณจะไม่เลือกแต่ก็แล้วแต่ตัวคุณนะคะแต่ผู้อ่านเชื่อมั่นในตัวราศีพิจิก คุณฉลาดมากนะคะเป็นคนที่ฉลาดแล้วก็เก่งในการตัดสินใจเลือกดังนั้น เลือกสิ่งที่ดีที่สุดนั้นถูกต้องแล้วนะคะ เพราะอะไรเพราะว่าคนที่คุณได้เจอเนี่ย New Energy เนี่ยเขาเดินทางมาเจอคุณเร็วมากนะ แต่ว่าคนที่คุยอยู่ก่อนหน้านี้ที่มาบล็อกเนี่ย ช้าแล้วคุณก็เครียดและทิ้งคำถามในหัวใจคุณในสมองคุณเยอะไปหมดอันนี้ไม่น่าจะใช่คู่ที่ดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยคุณรู้สึก ซึ่งเชื่อความรู้สึกของคุณนะคะความรู้สึกไม่โกหกคุณแน่นอนนะคะ เอาล่ะมาถึงคนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นผู้อ่านไม่ห่วงเลย อะไรที่คุยกันไว้เตรียมตัวเลยคู่ของคุณเนี่ยเขาเตรียมพร้อมแล้วที่จะเริ่มต้นใหม่ใช้ชีวิตใหม่ย้ายที่อยู่ใหม่แต่ energy เนี่ยมันมาจากฝั่งคุณมีความเป็นไปได้ว่าคุณต้องเตรียม1เรียนภาษา2เตรียมเรื่องงานนะบางท่านเนี่ยไปอยู่ต่างประเทศไม่ได้ไปอยู่เฉยๆนะคุณอาจจะต้องไปทำงานช่วยกันทำมาหากินคุณมีเกณฑ์ตรงนี้ที่จะต้องเปลี่ยนแปลงซึ่งคู่ของคุณก็จะให้การดูแลช่วยเหลือทั้งทางด้านการเงินแล้วก็ทางด้านข้อมูลด้วยการวิ่งเต้นเกี่ยวกับ เอกสารองค์กรต่างๆที่คุณรอมานานแล้วหรือเคยถูกปฏิเสธเดือนพฤษภาคมนะคุณจะรับความช่วยเหลือจากองค์กรต่างๆให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะมีเกณฑ์มั่นหมายการแต่งงานเกิดขึ้นอยู่แล้วนะหลังจากที่รอมานานหรือว่าเอกสารแต่งงานช้ามีเหตุต้องใช้เงินเกี่ยวกับเรื่องของงานแต่งงานด้วยมีเหตุใช้เงินเกี่ยวกับเรื่องเอกสารด้วยนะอาจจะกลุ้มใจเรื่องการทำงานทำเงินด้วยก็บอกเลยว่าเดือนพฤษภาคมนี้นะคะคู่ของคุณน่ะเขาสามารถหาทางออกหาทางลงได้และไม่ใช่แค่คู่ของคุณตัวคุณเองด้วยค่ะนะครอบครัวเพื่อนร่วมงานน่าที่จะ support คุณแล้วล่ะหรือถ้าคุณดีลกับ agent ที่ให้ความช่วยเหลือตรงนี้คุณจะได้เจอคนที่มืออาชีพหรือถ้าคุณหามืออาชีพคุณก็จะได้เจอนะได้คนเข้ามาช่วยเหลือสานต่องานตรงนี้ให้มันเสร็จนะ ถ้าคู่ของคุณเป็นคนไทยก็คือ เขาคงจะเตรียมเรื่องเงินนะคะสำหรับการที่จะใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกันเตรียมเงินสำหรับเรื่องบ้านอสังหาริมทรัพย์นะคะเขาอาจจะช่วยเหลือคุณในเรื่องหนี้สินด้วยสำหรับบางท่านก็มีหนี้สินบ้างนะคะ ก็นับจากนี้เดือนพฤษภาคมเป็นเดือนที่คุณต้องดีลกับอะไรหลายๆอย่างเยอะแต่บอกเลยว่ามันก็คือการตัดสินใจการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ซึ่งตัวคุณนะกล้าแล้วก็พร้อมอยู่แล้วผู้อ่านไม่ห่วงเลยนะคะทำใจให้ร่มๆแล้วก็ Hermit ขึ้นก็อย่าลืมไปทำบุญหลังจากจบคลิปทำบุญเพื่อสร้าง vibration ดีๆ พอ vibration ดีๆเกิดนะคะสติปัญญามันจะมา ไม่ใช่ว่าให้ไปทำบุญทุกเดือนทุกปีแล้วกลับมาบ้านก็ไม่ทำอะไรเลย ขอพรแล้วก็ไม่ทำอะไรเลย อันนั้นจะสำเร็จได้ยาก ผู้อ่านฝากไว้รักและเป็นกำลังใจให้ราศีพิจิกทุกท่านนะคะ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ